คือมีเด็กน้อยมาขอนอนด้วยครับ ไม่ได้ หนูยังอื้อฉี่ไม่เป็นที่ เดี๋ยวไปส่งนอนข้างนอกกับคุณยายวันนะ ไป เราไปนอนข้างนอกกับคุณยายวัน หนูนอน หนูยังฉี่ไม่เป็นที่นะลูกนะ เช้งเช้ง หนูยังฉี่ไม่เป็นที่ หนูยังฉี่ไม่เป็นที่ หนูนอนเช้งๆกับยายวันได้ไหม เข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง เอ้า ยังไม่ไปเหรอ หนูฉี่ไม่เป็นที่ มา ไปนอน เดี๋ยวไปส่งเข้านอน เดี๋ยวไปส่งเข้านอน โอ้ย เดี๋ยวไปส่งเข้านอนลูกมา เช้งเช้ง อึบ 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 เช้งเช้ง นอน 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 หนูยังฉี่ไม่เป็นที่นะ หนูจะนอนไหน ถ้าหนูไม่นอนที่ตัวเองอะ ฝันดี ฝันดี บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ ก็พี่ๆเขานอนอยู่ในนี้กันหมดเลยนะครับ ทุกคน อาจจะเห็นเสื้อผ้าผมเยอะหน่อย เพราะผมกำลังเตรียมตัวเดินทางไปต่างประเทศ ยัง เอ้า เอ้า ไป เดี๋ยวไปส่งจริงๆ ไปส่งจริงๆนะ ต้องนอนแล้วนะคะ หนูยังฉี่ไม่เป็นที่นะ ไป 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 ห่างมาก ตอนกลางวันก็อยู่กับแม่ฉวยทั้งวันแล้ว อึ๊บ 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 ลูกติดอีสวยติ ไป